แล้วนี่ กูจะบอกมึงให้นะเว้ย
โอ้
เชือกแค่นี้ มันทำอะไรให้กูไม่ได้หรอก
ลุ
ถ้ากูหลุดไปได้
มึงก็ออกมาสิวะ
ง ผมว่าถ้าเราอยู่นี่นาน เราจะยิ่งแย่นะเพราะว่ามันมืดแล้ว ตอนมืดได้เปรียบมันได้เปรียบเราด้วยเลย ลุงไป รีบไปตามลุงชัยก่อนดีกว่า เฮ้ยใครวะ เฮ้ยมันท้องอะไรวะ
มึงบอกอะไรของมึงวะ
ลุงมีดดูมีดอยู่ไหน
มีด โอ้ยมีดหายไปแล้ววะ
จิบหายแล้วไง ลุงเอาไว้ไหน
ใช้คาถาลวงตากูไปแล้ว
ตาลวงตาเลย
เฮ้ยอยู่นี่ลุง เอ้า เก็บไว้ผมก็มีใบหนึ่ง ลุง ระวัง ระวัง มันพวกพี่มันจะมาแล้ว มึงเรียกผีมึงออกมาหรือไงวะ มันขำอะไรวะ ฟันขามันสักทีไอ้ลุง
กูส่งจิตไปหาอาจารย์กูกับเพื่อนกู
เฮ้ย เฮ้ยลุง อะไรวะ ตัวอะไรวะ มันอยู่ไหนวะ ระวัง
มากัดกูเลย
เขามากัดลุงเลยเหรอ โอ้เมื่อกี้มัน
ไอ้นี่มันเป็นผี
หลุดได้ไงวะ เฮ้ยหลุดออกจากเชือกแล้ว โอ้ยอันนี้น่าจะเป็นผีมานะ เฮ้ย เฮ้ย
เอานี่ถอยก่อน
ชิบหายแล้วไงลุง ลุงมีวิชาอะไรงัดออกมาได้ไหม
เฮ้ย มันอยู่ข้างในนี่เลย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มึงอะ วันนี้ไม่ตาย วันหน้าไม่แน่เว้ย
ทำอะไรมันไม่ได้จริงๆนะทุกคน เอ้ยเอ้ยลุงใบไม้ดิ้นนั่นอะ
ตายแล้ว
ไอ้นี่ก็หัวเราะอยู่นั่นแหละ มึงออกมา คือผมแทงมันจนเหนื่อยแล้วทุกคน มันไม่เข้า เฮ้ยมันอยู่นู้น เดี๋ยวนะทุกคน
กูไม่เรียกมา
มึงโผล่หัวออกมาก่อนมึงอะอันดับแรกอะ
ตอนโดนพวกกูร้องเงินมา ตอนนี้เนี่ยมาปากดีใส่พวกกู กูน่าจะเอามีดเนี่ยเสียบตูดมึง
เสียบแล้วดิลุง มันทำยังไงก็ไม่ได้อะเราไม่ต้องมีวิธีต้องมีวิชานะครับ คนธรรมดาแบบนี้ทำอะไรลำบากมากเลยนะ มันมาแต่เสียงประเด็นมืดมืดอย่างนี้มันมองเห็นเราเสียเปรียบมันมากเลยนะลุง เฮ้ยไอผีป่า มึงเป็นทาสของมันนะมึงโผล่หัวออกมา มึงอย่ามาแอบหลบๆซ่อนๆเหมือนลูกพี่ของมึง <coughs> มึงโผล่หัวออกมา
ทหารมึงเนี่ยกูจะฆ่าให้หมด
เจอละลุง ผมขาวเลยลุง เหมือนมนุษย์แต่ว่าร่างกายของมันประหลาดมากเวลามันเดินหรือว่าอะไรมันคลานเหมือนหมาเลยลุง
ระวังตัวด้วย
มองไม่ทันเหมือนกันลุง ไวมาก ลุงช่วยมองหน่อยดิ
ข้าก็มองไม่ค่อยเห็น
ไวจัดเลย
นี่คน ยังไง แล้วเราเข้ามั่วซั่วเนี่ย หนังเดิมมันเล่นไง
เฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ยมึงโผล่หัวออกมาดิไอ้ผีป่า มึงอย่าหลบหลบซ่อนๆกูไม่ชอบ ไอ้นั่นก็แหกปากอย่างเดียว ไม่กล้าโผล่หัวออกมา พวกมึงก็เหมือนเหมือนกันหมด เฮ้ย อุ้ย ดูท่าเดินมันลุง
มันต่างจากข้าเลยนะ
เออโคตรแปลกเลย
นี่ตัวอะไรวะ
ชิบหายบรรลัยแล้วไง ตอนนี้เราต้องระแวงหน้าระแวงหลังนะ
มันจะเรียกพวกมันมาหรือเปล่าวะ
แน่นอนลุง ไม่ต้องกลัว ไป เราเดินกลับได้ ค่อยๆเดินกลับกันก่อน
ระวังหน้าหลังด้วยนะ
ยังไงมันก็เจ็บตัวอยู่ ไม่งั้นมัน
ไปมานี่
แม้นป่านนี้มันออกมาลากคอแล้วถ้ามันไม่เจ็บตัว ลุงเดินไปเลย เดี๋ยวผมรอลุง ไม่สำเร็จอีกแล้ว ลุงอย่าไปฟังเสียงมันนะ พยายามมองหน้ามองหลังให้ดี เฮ้ย แมลงอะไรวะ เต็มเลย
เอ็งลองฟังดู
ลุง เฮ้ยแมลงอะไรเต็มเลย มีเสียงด้วย ลุงระวังหน้าหลังให้ดี วิ่งวิ่ง
เอ็งเดินไปก่อนเลย เดี๋ยวข้าดูหลังให้เองเลย
แม่งมาทั้งคนมาทั้งผีมาทั้งแมลงเลยมึงเอ้ย ออกมาดิ แหกปากอยู่ได้ ไอหมอผี พวกมึงออกมา ลุงมันปล่อยไอ้แมลงอะไรไม่รู้ เสียงดังจัดเลย
มันปีนต้นไม้บอกว่า
ไม่รู้
ใบไม้ขยับเองเห็นไหม
เห็นอยู่
ไปแล้วก็ค่อยเดินถอยไป
ได้ ลุงไปก่อนไหมล่ะ
ไป
ต้องมืดกว่านี้ทุกคนลุงถึงจะมี ประกายแสงนะครับ ตอนนี้ลุงมันไม่ต่างอะไรกับคนธรรมดานะครับ มันมืดแค่ภายในป่าแต่เวลามันยังไม่ดึกนะครับ เฮ้ยเอามาสิวะ โอ้ย เสียงร้องโวกเวกโวยวายอยู่ได้ออกมา ไปเอาไปกันก่อนก็ได้ พยายามมองหน้าหลังให้ดีแล้วกันนะ อะไรลุง
พวกมันเนี่ย ไม่เข็ดจริงๆ
ไม่เข็ดดิ ผีเยอะขนาดนี้จะเข็ดได้ไงแล้ว ลุงมันมาละโผล่มาละ ดูท่าเดินมันดูท่าเดินมัน
เฮ้ย
ท่าเดินมัน
ตัวอะไรวะเนี่ย
ท่าเดินมันโคตรประหลาดเลยว่ะลุงเอ้ย ชิบหายบรรลัยยนต์แล้วไง แล้วตามัน
รู้จริง
ตาแดงแป๊ดเลย
สะท้อนออกมาด้วย
ขนาดไหน
เฮ้ยมันหักคอมัน ดู
เฮ้ย
เห็นไหมกูไม่เห็นเป็นอะไรเลย
เฮีย
กูแค่อยากจะลองดูพวกมึง ว่าเล่นพวกมึงมันจะแน่ขนาดไหน
เดี๋ยวมึงเจอตาชัยของจริงเว้ย
เฮ้ย
มึงมาเจอกับกูก่อน
เฮ้ยแมลง
ตอนนี้มันเจ็บมาก
มึงอยู่นี่เดี๋ยวรอกูจัดการมันเอง
สภาพจัดการแรงเดินมึงยังไม่มีเลย
เมื่อกี้นี่ขอร้องชีวิตกู
มึงเองงั้นแหละ
อุ้ยมันมาแล้วลุง ระวังหน้าหลังให้ดี
จัดมันก่อนไหม
ได้หมดอ่ะ
ดีมึง
จะจัดมันหรือว่าจัดหนักจัดเต็มผมก็ได้หมดลงแมว ลงเพ่นก่อนอย่าไปบวกให้มัน
มึงจะลองวัดกูไหม
เราตั้งรับอย่างเดียว เราตั้งรับอย่างเดียว
โอง เฮ้ย
ก็มาสิวะ
มึงออกมาสิ
นี่แหละกูออกมาแล้ว
ไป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 
มึงก็มาสิ อยากโดนกูใช่ไหม มึงต้องอะไรของมึงวะ มึงส่ง ลูกน้องมานี่นะ
ไปลุงเพ่
ไป
นก่อนเพ่นก่อนเพ่นก่อน วิ่งเลย ตามันเรืองแสงด้วย ไปไป ชิบหายแล้วลุง
ไปไหนกัน
เข้ามา มึงอยู่ไหนโผล่มา มึงโผล่มา เฮ้ย ไปดิลุงรออะไร
ข้าโดนน้ำเกี่ยวออกไม่ได้ ไป หนีเร็ว
ไปดิลุงอ่ะวิ่ง ไม่ใช่ผม ไปลุงไปก่อน
ไป ไป
เข้ามา เฮ้ย
เฮ้ย พวกมึงเนี่ย เลวจริงไป
เข้ามา หัวมึงไม่อยากหลุดออกจากบ่ามึงก็มา
โอ้ ทีนี้ มึงเจอกูแน่
มึงเห็นมีดกูแล้วมึงไม่เสียวไส้กันหรือไงวะ
มึงเจอกูแน่ทีนี้ไอ้พง กูได้บริกรรมคาถาไปแล้ว
ลุงระวัง เป็นไรลุงขาเป็นไรขาเป็นไรลุง
มึงเจอ ข้ามึงไปหาลูกมึง ไอ้พง ได้เจอดีกับกูแน่ รอลูกมึงอยู่นะไอ้พง
เฮ้ย มึงก็เฮ้ยอยู่นั่นแหละมึงเข้ามา กูอย่างชอบมึงเลย ลุงไหวไหม
ไป
ขาสั่นหมดเลยลุง ขอโทษนะลุง
ไม่เป็นไร
ลุงไหวไหม
น้ำมันเกี่ยวค่ะมันใช้วิชาเหนียว
กลับก่อนเลย มานี่ กูต้องทำธุระ อีกหนึ่งอย่าง มันไม่ปล่อยกูมาไปเถอะ
ปล่อยมึงปล่อยหรือว่ามึงไม่มีแรงมึงเข้ามา สภาพร้องปล่อย เข้ามาดิวะ ขอให้เข้ามา ไปลง เพน โอ้ยทุกคน เหนื่อยมากนะครับตอนนี้
เป็นข้านี่เป็นเองเนี่ยไม่รู้เลยนะ ว่า จะ ฆ่าหมอผีสักคนเนี่ย ลำบากแค่ไหน
ตอนนี้เราหนีกลับมาใกล้จะถึงหมู่บ้านแล้วใช่ไหมครับลุง
เออ
ลุงว่ามันกล้าตามมาอีกไหม
มันออกจากเขตป่าอาถรรพ์มาแล้วคงไม่กล้าหรอกมั้ง
ใช่ไหม
แต่ก็ไม่แน่หรอก มันเนี่ยพร้อมจะมาตลอดแหละ
โอ้ย
แต่ดูแล้ว ร่างกายเจ็บไม่น่าจะมานะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละแม่มันตามเรามาแล้ว
ใช่
มันเจ็บหนักเลย
มันให้ ลูกศิษย์หรือว่าผีที่มันเลี้ยงเนี่ย หนีอยู่เลยเมื่อกี้
ปวดคอหมดเลยลุงเอ้ย
โอ้ย มันใช้วิชาพันขาข้าเมื่อกี้เนี่ย
แล้วเดี๋ยวนะ
หนีไม่ทันมันเลย
เดี๋ยวลุงโดนอะไรนะโดนมันกัดด้วยใช่ไหม
โดนมันกัดเนี่ย เจ็บดูนะแม่งกระโดดเข้ากัดเลย มันปากดีชิบหาย แต่แม่งตายยากจริงว่ะไอ้ตัวเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
จริงๆเนี่ยควรตายตั้งแต่รอบที่แล้วแล้ว
โอ้ถ้าไม่เป็นเราจะไม่เข้าใจเลย
รอบนี้ก็ยังไม่ตาย
นะครับ
ใช่
ไหนจะมีพวก ผีสางอะไรใช่ไหมลุงผีสางแมลงอะไรไม่รู้บินว่อน
เออ แมลงอะไรไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย
ท้องฟ้า
ข้าก็ยังได้ยินเลย แม่งบินลงมาไล่ตอมข้า
ผม คือเมื่อกี้มันล่วงมาใส่หัวผมอะ สะดุ้งเลยอะ
โอ้
แล้วแบบปวดหัวเลยอะตอนเนี้ย ปวดหัวจี๊ดเลย
ไอ้หมอนี่เนี่ยมีคาถาวิชาเยอะ ดูทรงแล้ว น่าจะเป็นศิษย์เอกเลยนะถ้ามีอาจารย์เนี่ย เจ็ดแม่งตายยากชิบหาย
ยาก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 จริง
โอ้ย
ผมว่าถ้าเรามากันเองผมไม่เอาด้วยคนแล้วแหละ
เออ ต้องให้ คนที่มีวิชาแกร่งกล้ากว่าข้าเนี่ย จัดการมัน
ก็คงจะต้องอย่างนั้นนะ
ใช่ต้องหาวิธีใหม่นะ วิธีนี้เนี่ย ถึงมันจะเจ็บอยู่เนี่ยแต่มันก็มีวิชาป้องกันตัวของมันเยอะ โอ้
ก่อนมาผมก็ได้ก่อไฟตรงนี้ไว้กองหนึ่งนะครับ
โอ้ เอาเล่นข้าเมื่อยเลย
เมื่อยจริงอันนี้ก่อไฟเนี่ยมันช่วยไล่พวกผีสางได้นะครับ โอ้มึนหัวเลยลุง ปึ๊บเลยลุง
เฮ้ย ข้ารู้สึกว่ามันน่าจะไปกบดานอยู่ ในถ้ำในสักถ้ำแหละ
นี่ทุกคนก่อไฟไว้ก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ พอมาถึงนี้เราถือว่าเรามา เขตเราแล้วนะครับ เข้าไปนู่นไกลมากนะครับเราอยู่เขตมันเราจะเสียเปรียบนะครับ นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับทุกคน นี่ ออกไปตรงนี้ก็จะเจอหมู่บ้านเจออะไรแล้วนะครับ นี่แต่ว่าที่นี่เป็นป่าไผ่หนามนะครับ เชื่อว่าทุกคนน่าจะคุ้นอยู่นะป่าที่นี่ เต็มไปด้วยความอาถรรพ์ความเฮี้ยนนะครับ ยิ่งไอ้หมอผีเนี่ยอยู่ติด ความอาถรรพ์ที่นี่ด้วยมันยิ่งแรงเลยนะครับ เนี่ยแหละสาเหตุที่เราไม่ต่อกรอนกับมันนะครับหรือว่าเรารีบถอยกันก่อนนะตอนนี้ก็ถือว่าโชคดีของเรา นะครับ คือมันไม่ง่ายนะลุงนะ คือถ้า
ไม่ง่ายเลย
ใครไม่ได้มาแบบปราบแบบเราเนี่ยมันจะไม่ง่ายเลยนะครับทุกคน
ใช่ ข้าเอง
โอ้ย ผมต้องคอยดูบริเวณนี้ให้ลุงพงนะครับ เราคุยกันไว้แล้วนะครับลุงจะทำสมาธินะครับ เพื่อดูว่าพวกมันเนี่ยไปกบดานอยู่ที่ไหนนะครับ ลุงบอกว่าให้ผมเนี่ยคอยดูความปลอดภัยให้ลุงก่อนลุงจะทำสมาธิแล้วก็เดี๋ยวจะเล่าให้เราฟัง ว่ามันไปกบดานอยู่ที่ไหนซ่อนอยู่ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยใช้คนเนี่ยมือดี สักหน่อยนะครับไปปราบกำลาบมันเอาที่หลัง
เฮ้ย ข้าเห็นตัวมันแล้ว
ยังไงลุงมันอยู่ยังไงอะ
มันอยู่กับผีที่มันเลี้ยง
ไม่ถึงมันอยู่ที่ไหนจุดไหนบริเวณไหนเอ่ย
มันอยู่ในถ้ำลึก
ถ้
ใช่
ำลึก
มันเข้าไปซักษาตัวเองในถ้ำ
แล้วมันมีใครมั่งมีอาจารย์
ตอนนี้เนี่ย มันให้ผีเนี่ยออกไปหา พวกเลือดเนื้อมาเส้นมัน มันจะฟื้นวิชาตัวเอง ตอนนี้มันอยู่ในถ้ำแต่ข้าเข้าไปดูมันในถ้ำไม่ได้
ตามได้แค่นั้นเหรอ
ตามได้แค่หน้าถ้ำ
นี่เป็นเบื้องต้นนะครับลุงพอรู้ไหมว่าจะอยู่ป่าบริเวณไหนเอ่ย
มันอยู่ล่องภูเขาสูง
เฮ้ยเหมือน
ล่องภูเขาเนี่ย
ภูเขาก้นไหมลุงที่มันเป็นร่องเหมือนไข่ก้นปะไอ้ตรงลูกนั้นปะที่เราดูกันอะ
เออใช่ใช่ โคตรไกลเลย ภูเขาหิน ถ้ำเนี่ยเป็นหินทั้งถ้ำเลยนะ มันน่าจะไปกบดานที่นั่นแหละ
เดี๋ยวคืนนี้ลุง นอนกระต๊อบกับผมก่อนนะ
เออ
ลุงอย่าเพิ่งไปไหนนะ
ข้ายังไม่ไปหรอก
มันอาจจะมาเอาชีวิตลุงได้
ข้าจะพักฟื้นตัวเองก่อน
เดี๋ยวนะ อ่ะเดี๋ยวไปลุงเราดิ่งกันนะ ไปลุงเดี๋ยวกลับไปนอนบ้าน
ไป
นอนกระต๊อบผมก่อนก็ได้